ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกวันฟันจะแข็งแรง แปรงขึ้นแปรงลงเข้าซีวันละสองทีแปรงฟันแปรงฟัน หนูเล็กเด็กๆทั้งหลายอย่านอนตื่นสายเป็นเด็กเกียจคร้าน ตื่นเช้าจะได้เบิกบานสดชื่นสำราญสมองผ่องใส อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันรีบเร่งเร็วพลันแต่งตัวทันใด รับประทานอาหารเร็วไวเสร็จแล้วจะได้รีบไปโรงเรียน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูทำได้ หนูทำอะไรได้บ้างคะเด็กๆนะคะ หนูทำได้ไหมคะ อาบน้ำล้างหน้า แปรงฟันนะคะ แต่งตัว รับประทานอาหารเอง เมื่อเล่นแล้วเก็บของเข้าที่ ห้าอย่างนะคะ นี่ถ้าคนเก่งทำได้นะคะ หนูทำได้ หนูเป็นคนเก่ง หนูทำได้ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ หนูก็นี่ล้างหน้านะคะ ดูล้างหน้าแปรงฟันตามนี้เลย เห็นไหมคะเด็กๆ ตามนี้เลย ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วอาบน้ำนะคะ อาบน้ำ เห็นไหมคะ อาบน้ำ อาบน้ำต้องทำไงคะเด็กๆ ฟอกสบู่ด้วยนะคะ ฟอกสบู่ให้ทั่วตัวนะคะ ตามลำตัว ขา แขน ใต้รักแร้ด้วยนะคะ ฟอกให้หมดเลยนะคะ อาบน้ำ สระผมด้วย สระผมทุกวันป้องกันเชื้อโรคนะคะ อาบน้ำให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วแต่งตัวค่ะ อันนี้เป็นการแต่งตัวชุดนักเรียน คนนี้เขาจะรีบไปโรงเรียน แต่ช่วงนี้เราไม่ได้มาเรียนนะคะ เมื่อเราล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็มาแต่งตัวนะคะ มีสวมเสื้อผ้า สวมเองนะคะ หัดสวมเอง หัดติดกระดุมเองนะคะ หนูทำได้ หนูเป็นคนเก่งนะคะ อ่า ต่อไปทำไงคะเด็กๆ รับประทานอาหารค่ะ และอาหารเช้าสำคัญมากนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ มือขวาจับช้อนนะคะ มือซ้ายจับส้อมนะคะ มือซ้ายจับส้อม มือขวาจับช้อนนะคะ รับประทานอาหารข้าวนะคะ เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ และนมนะคะ รับประทานให้ครบนะคะ หนูทำได้ไหมคะ หนูทำได้ค่ะ และเมื่อเล่นแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นแล้ว ต้องเก็บของเข้าที่ให้มีระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่เราหยิบออกมาแล้ว เราต้องไปเก็บของเข้าที่ให้เป็นระเบียบนะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง เราเป็นคนเก่งแล้ว เราทำได้ หนูทำได้ ใช่ไหมคะ ช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ เก็บของเข้าที่นะคะ ไม่ว่าหนูจะหยิบจับอะไรมา หนูไปดึงของเล่นมา หนูไปหยิบห ตุ๊กตามาจากในตู้อ่ะหนูเล่นเสร็จหนูก็ไปเก็บนะคะหนูหยิบของเล่นตัวต่อออกมาจากลังหนูเล่นเสร็จแล้วหนูก็เก็บป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับตัวเราเองด้วยนะคะเพราะถ้าหนูวางของไว้ละเกะละกะไม่เก็บเข้าที่นะคะเราอาจจะพลาดเดินไปเหยียบได้นะคะอันตรายก็จะเกิดล้มหัวแตกเจ็บตัวนะคะหนูทำได้ไหมคะเด็กๆครูดาเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้นะคะตั้งใจทำนะคะตั้งใจทำหนูทำได้นะคะตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันรับประทานอาหารเมื่อเล่นเสร็จแล้วเก็บของเข้าที่นะคะไม่งอแงไม่ร้องไห้งอแงเชื่อฟังคำสอนของผู้ปกครองนะคะ จ้าวันนี้หน่วยหนูทำได้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ